อันนี้มามีคันหัวมากเลยอะ
มาถักผมให้นะ
จริงอะเอ้ยน่ารักมิวกี้น้อย เป็นไงลูก วิ่งลอยเลยอะพอได้แล้วพอได้แล้วเบาหน่อยเบาหน่อย
เหงื่อแตก
เราสองคนแม่ลูกจะทำอะไรกันบ้างนะคะ ระหว่างที่แม่จ๋าไม่อยู่บ้าน
Let's go กดง่วง
นอนต่อได้ไหม
ไม่ทันแล้วต้องลุกแล้วขอคุณผู้ชม
นี่ลูกโดนอะไรมาครับ
พอดีเรารองเท้าให้คะแนนนั่น
อ้าว คุณทำไมรัดรองเท้าให้ลูกแน่นเกินจนลูกเป็นอย่างนี้
ผมไม่รู้ครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากอะไรคะคุณ
จากรองเท้าค่ะ
หรอคะ
เราเตะฟุตบอลกับลูกตาแล้วค่ะ
แล้วมันยังไงต่อคะ
เหตุการณ์นี้เจ็บมาก
ใครเป็นคนทำคุณชี้เลยค่ะ คุณชี้ได้เลย เอาอะไรมาพี่อิง
ไข่มาแล้วครับ
อิงทำให้น้องหรอ
ใช่ค่ะ
กันนี้มันถึงตอนนี้กันต้องเลือกแล้วว่าจะกินมักกะโรนีหมามีหรือกินไข่พี่อิง
ปิดปากกาโรนีมามิ
พี่อิงเสียใจด้วยนะ บ๊ายบาย อันนี้มามีคันหัวมากเลยอะ
มาถักผมให้นะ
จริงอะแต่ตอนนี้ผมมามีมันเสียมากเลยนะ
ไม่เป็นอะไรหรอกเดี๋ยวสับผมให้
กัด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  นะกันนี้มามีนะที่กันนี้ช่วยมามีอะ
เป็นดีเสมอ
เฮ้ยเอาคำนี้มาจากไหนน่ารักจังเลย so cute ขอบคุณนะลูก
ขอบคุณนะแม่
แม่รักลูกนะ
หนูรักแม่นะ
แม่รักหนูนะ
หนูรักแม่นะหนูรักแม่นะหนูรักแม่นะ
แม่รักหนูนะ เปิดประตู หยุดหน่อยเล่นหนึ่งครั้งอยู่ สุดปังชิม
ป้า
เป็นไงลูก ฝีมือแบบนี้สุดยอดไหม อันนี้เรากำลังจะไปธนาคารกันนะคะโอ้ตอนนี้หัวมันมีแบบเป็นสะเก็ดสะเก็ดแบบว่าโดนเจลโดนอะไรนะคะ เต็มหัวไปหมดเลยค่ะ อยากสระผมมากแกนี้ลูกสัญญากับมามีแล้วว่ากลับมาลูกจะสระผมให้มามีใช่ไหมแกนี้ใส่แมสยังคะออกจากบ้าน โอเคแกนี้ไม่อยู่รู้เรื่องอ้าวแกนี้มาแล้ววันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่มิวกี้กับกาเนสเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งวันทำอะไรด้วยกันทุกอย่างเลยนะคะ เนื่องจากคุณยายนะคะ หรือว่าที่กาเนสเรียกว่าแม่จ๋าเนี่ยไม่อยู่บ้านเรามาดูกันว่าเราสองคนแม่ลูกจะทำอะไรกันบ้างนะคะ ระหว่างที่แม่จ๋าไม่อยู่บ้านโอเค
โอเค
Let's go
Let's go
go
go go
ที่เกิดเหตุนะคะมามีทำไม
ปวดขี้แตก
Daddy ต้องรีบพุ่งขับรถกลับบ้านนะคะ เพราะอยู่ดีมามีก็ปวดท้องเพราะเลน่าทำงานนะคะตายแล้วมามีต้องเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ มาทำอะไรจ๊ะเธอจ๊ะ พวกเรามีร้านทำผมส่วนตัวนะคะซาลอนเปิดแล้วจ้า มิวกี้ไม่ได้เข้าร้านทำผมแบบนานมากนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามีเตียงสระเองที่บ้านนะคะนี่จะบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มมากนะคะแล้วก็ไม่แพงเลยนี่เราซื้อมาหลายเดือนแล้วนะชาเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะคะก็จะประมาณ 2,000 กว่าบาทใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เก้าอี้เนี่ยเราก็เลือกแบบที่พับได้นะคะจากที่ใช้ของข้างล่างเอานะแล้วคือเวลาเก็บนะคะมันก็คือจะเข้ามุมเรียบร้อยแบบว่าไม่เกะกะสายตาเลยนี่นะคะเพื่อนๆผมมิวกี้นะคะคืออยู่ในช่วงของการบำรุงนะคะเพราะว่ามิวกี้เนี่ยต้องทำผมบ่อยมากโดนทั้งไดร์ทั้งสเปรย์นะคะทั้งเจลคือแบบหนักมากอะไรเงี้ยคือน้องแนนเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเขากำลังทำผลิตภัณฑ์ใหม่ตอนที่ไปเที่ยวด้วยกันนะเขาบอกว่าแม่แบบหนูบอกแม่เลยว่าอันเนี้ยจึ้งอันเนี้ยปังอันนี้อย่างนั้นอย่างนี้หนูมั่นใจเลยว่าที่หมักผมหนูเนี่ยคือสุดยอดที่สุดนั่นนู่นนี่มิวกี้ไม่เคยลองนะคะมาลองพร้อมกันค่ะดูซิว่าผมที่แห้งกร้านแบบนี้นะคะจะสามารถดีขึ้นมาได้เพราะครีมหมักผมน้องแนนหรือเปล่าไปดูกัน ลูกเริ่มกลัวยาสระผมเอ้ยน่ารักมิวกี้น้อย
เหมือนผู้หญิงแต่ไม่เป็นผู้ชาย
ไม่เป็นไรผู้ชายก็ทำผมทรงผู้หญิงได้ผู้หญิงก็ทำผมทรงผู้ชายได้ลูกไม่เป็นไรเลยน่ารักดีมามีชอบมามีไม่ว่า daddy ไม่ว่าครอบครัวไม่ว่าก็ถือว่าจบ
สวัสดีครับ
มาส่งอะไรคะ
เป็นของแวนกิฟต์
อ๋อได้ค่ะมีของมาส่งค่ะ
อุ๊ยมาแล้วเหรอ
ใช่แล้
ว้า
ว
ย อันนี้ออกจากช็อปมาเลยนะคะอุ๊ยเดี๋ยวต้องลองแต่ตอนนี้เราเอาตรงนี้ให้รอดก่อนเอาหัวให้รอดก่อน
Cold feet. Took a L, should've put it in the offering. Lord, forgive me for
Oh my god สวยมาก
I got scary thoughts. Lost control, now I'm taking charge.
ปังไปนะชา
พอดีเป๊ะ
อุ้ยคือแบบเราลุ้นกันมากนะคะเพื่อนๆว่าเจ้าตัวเนี้ยจะปิดแผลหรือเปล่าสรุปว่าปิดแผล
ใช่
สร้อยสนีกลับมาเพื่อเป็นของฉันตอนนี้คือตื่นเต้นมากนะคะเพื่อนๆยังสระผมไม่เสร็จนะออกมาลองก่อนว่าแบบได้ไม่ได้ยังไงนะคะเราจะได้รีบแจ้งทางแบรนด์นะคะตอนนี้คือสรุปว่าได้ ตอนนี้นะคะก็คือเรายังไม่ได้ลงครีมนวดใช่ไหมคุณณชา
ใช่ค่ะ
ผมก็จะแบบยังแห้งอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลิตภัณฑ์ของน้องแนนนะคะเขาจะปังอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าคุณณชาเลย
อืม เข้มข้นมาก
น้องแนนบอกว่าหลังจากที่สระผมแล้วเนี่ยให้มิวกี้ทิ้งเอาไว้ประมาณแบบ 2-3 นาทีนะลองดูว่าจะปังไหมอ่ะลองผมมา
When the truth don't work, you start telling lies. Thought you were down the ride, you weren't down the ride. Caught switching, you were picking sides. Don't blink, caught slipping like a slip and slide.
พอใส่ปุ๊บก็คือผมนุ่มแล้วก็สางง่ายเลยทีนี้ไม่พันกัน
เอาแบบไม่อวยนะ
ไม่อวยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยไม่พันกันเลย
No free, Lord forgive me for my sins.
เราก็คิดว่าแบบจะดีจริงไหม เพราะว่าผมยายแนนเขาสวยอยู่แล้วไง อ๋อ นางมีเคล็ดลับนี่เองมีหล่อนหอมมาก เขาบอกว่าทิ้งไว้ 2-3 นาทีนะ
ถึงเวลาทานอาหารครับ
แม่ไม่อยู่ทำไงทีเนี้ย
เอ้า นี่พ่อครัวก็อยู่สบายมาก วันนี้นะครับ เมนูนะครับกะเพราปูก้อนโอ้ยแกงป่าปลาเต๋าเต้ย โอ้เป็นไงทำเองเหรอ เปล่าอุ่นของแม่แล้วก็เอาปลาเนี่ยมาใส่
รู้ว่าทำอะไรโชว์
เอ้าแต่กะเพราปูก้อนนี่ผมทำเอง แล้วผมก็ใส่ถั่วฝักยาวให้คุณด้วย คุณชอบกินถั่วฝักยาว
อ่ะไม่เชื่อ ไม่เชื่องั้นเดี๋ยวไปทำมาเลยทำมาเลย
เร็วๆ
R.I.P. Remember those days, those L.
ไงบ้างอ่ะพี่ณชา
ล้างง่ายมากค่ะแล้วก็พอล้างแล้วแบบนิ่มมาก
มีจริงด้วยอ่ะนุ่มมากเดี๋ยวเราลองไปดูตอนเป่านะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าอยู่บ้านนะคะเมื่อกี้ก็จะลงสกินแคร์ง่ายๆนะคะโปะ ไป
I wake up good, you so.
เมื่อกี้จะชอบใช้เป็นพวกแบบเซรั่มในวันกลางวันอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ทากันแดดนะคะ กันแดดสำคัญมากนะ ถึงแม้จะไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ กันแดดก็คือแบบสำคัญมาก ต้องทานะคะ
That's no option, I don't join, I always beat 'em. I was faking, had to find me.
ไดนี้นะคะก็จะเป็นไดประจำตัวของมิวกี้นะคะก็คือของไดสันนะ ที่ชอบเพราะว่าเขาสามารถเปลี่ยนหัวได้หลายแบบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้ง่ายค่ะ
Trusting God, it's never limits. Now I'm on the scoreboard running up.
ไม่ต้องมานั่งแบบมือนึงถือไดมือนึงถือโรไง
Early bird gets the worm and the Yankee fitted.
ผมไม่พันเลยอะข้อดีของหัวนี้นะคะก็คือจะเรียบเลยนะผมอะแต่ว่าก็จะแห้งช้าหน่อย แต่อันนี้ก็คือจะแบบแห้งเร็ว เปลี่ยนก็ง่ายนะคะเพื่อนๆเนี่ยลงล็อกแค่นี้คือเสร็จละ
Days, those L's, I couldn't sleep right now. I get paid vacay.
อาจจะบอกเลยว่าจึ้ง เพราะว่ามิวกี้คุยกับณชานะคะว่าครีมหมักผมหลายๆแบรนด์นะคะที่เราใช้เนี่ยคือครีมอะค่ะมันจะนุ่มเฉพาะตอนที่เราอะเขาเรียกอะไรเปียกน้ำนะณชาเนาะแต่พอเราแบบเวลาเรามาล้างอะมันจะแบบแห้งๆกรอบๆอะแต่สรุปอันนี้คือไม่เป็นค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะบอกเลยว่าปกติเนี่ยมิวกี้ไม่ได้หนีบผมมานานมากแล้วนะคะ ก็จะแบบมีหนีบบ้างเฉพาะด้านหน้าเพราะมิวกี้เป็นคนผมหยักศกข้างหน้านะคะ แต่วันนี้จะหนีบผมเลย ดูเลยว่าผมจะแบบ พลิ้วไหวเหมือนแม่สีตางไหม
On the floor, can't get cold feet. Took a L.
ผมนะคะดูแบบเงางามสุขภาพดีเลยเห็นไหมปกตินะคะเวลาหนีบเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแบบผมเนี่ยตรงปลายเสียแต่เนี่ยคือดีขึ้นเลยเห็นไหมคะไม่ติด
Breaking off.
You could be the youngest, I'm the don.
เธอฉันจะลองสางความแรงๆนะว่าผมจะหลุดออกมาหรือเปล่า
In the scene like GOT.
ฉันแอบหยิกด้วยนะไม่มีอะไรหลุดออกมาเลยจึ้งมากจึ้งจริงค่ะเพื่อนๆค่ะแนะนำนะคะเพอร์เมราค่ะเป็นมาสก์นะคะเคราตินนะคะที่บำรุงเส้นผมนะที่สำคัญนะคะไม่มีซิลิโคนแล้วก็ไม่มีพาราเบนค่ะและแน่นอนนะคะตามที่มิวกี้สัญญาเอาไว้นะคะว่ามิวกี้จะซื้อแจกให้กับแฟนๆนะคะที่ติดตามรายการของมิวกี้นะคะ10 รางวัลค่ะซื้อให้เองเลยนะคะไม่ได้แบบสมรู้ร่วมคิดอะไรกับคุณแนนเขานะคะเพราะว่าโทรไปแล้วเขายังไม่รับสายเลยค่ะก็คือเดี๋ยวมิวกี้จะซื้อให้นะคะเป็นการคืนความสุขให้กับแฟนเพจอย่างแท้จริงค่ะเดี๋ยวมิวกี้ขึ้น contact ให้ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะแนนว่าตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันต่อว่า1วันวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วตอนก่อนนอนน้องกาเนสจะร้องไห้งอแงหาคุณยายหรือเปล่านะคะเรามาลุ้นกันนะคะไปค่ะ ตลกอ่ะมองออกไปลูกทำอะไรลูกวิ่งทำแก่นของเด็กชาย ใช้ผิดประเภทปะเนี่ย วิ่งลอยเลยอะอะไรเขาน่ะ อ้าว เฮ้ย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 แรงอยู่นะพูดถึงอะพอได้แล้วพอได้แล้วเบาหน่อยเบาหน่อย
เหงื่อแตก มีเซอร์ไพรส์มาด้วย
อะไรอะไหนอะไรว้ายเอ้าโอ้ยเกือบดีแล้วโหเอ้ยลูกหมาโยนเสื้อผ้าให้หมามีเนี่ยนะเสื้อผ้าให้แล้วเหรอ โยนให้หมามีงงไหมลูกรอแล้วครับนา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  ดื่มเลน่าก่อนนอนด้วยนะคะรับรองว่าหุ่นก็จะแบบ S พอ S พอ S พอ S บ้านไม่ต้องใส่แมสก็ได้ลูกมาถอดออกก็ได้นะครับเดี๋ยวเจอคนแล้วค่อยใส่น้องกระเนียนนะคะจะเป็นคนที่มีวินัยในการใส่หน้ากากมากๆนะคะเอาแมสออกมาแต่มามีเอาออกให้ อยู่ในบริเวณบ้านเราแต่ถ้าเจอคนเอาของมาส่งลูกต้องออกห่างนะ